นี่นะคะคือน้องอ๋อมน้องปูเมย่าแล้วก็คุณอาร์ตค่ะ นี่แฟนคลับอยู่ตรงไหนนะขอเสียงหน่อยเร็ว เหมือนสไตล์คอนเสิร์ตนะคะวันนี้เป็นงานการกุศลนะคะน้องๆคะ เอาอย่างนี้ดีกว่าถามน้องปูก่อนเลยดีกว่านะคะถึงความรู้สึกที่วันนี้ได้มาร่วมกิจกรรมดีๆกิจกรรมการกุศลกับ Easy Buy ค่ะ
ก็รู้สึกดีที่มีโครงการดีๆอย่างนี้กิจกรรมดีๆอย่างเงี้ยปูเป็นคนชอบทำบุญอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็มันเป็นเรื่องที่ดีค่ะ ก็อยากให้ทุกคนช่วยๆกันทำบุญนะคะซื้อกระเป๋าใบนี้น่ารัก100 เดียวเองค่ะ
นี่ขอบคุณมากค่ะใจดีสวยแล้วก็น่ารักด้วยนะคะถามคุณอ๋อมบ้างดีกว่า
ครับผม
ได้ข่าวว่าช่วงนี้เนี่ยงานยุ่งมาก
ครับผม
ถ่ายละครมากถึง3เรื่องนะคะถ่ายกับปูด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
แต่คุณอ๋อมเนี่ยก็ยังมีเวลาที่จะร่วมเขาเรียกว่าทำความดี
ครับผม
นะคะโดยเฉพาะกับผู้พิการเนี่ยคุณอ๋อมแบ่งเวลายังไงและมีวิธีการยังไงบ้างคะ
ครับ จริงๆผมว่าทำได้ง่ายๆมากเลยครับเพราะก็เราก็ทักทายเขาให้เหมือนคนปกติทั่วไปนะครับอย่า
ทักทาย
ทำให้เขารู้สึกว่าเขาด้อยกว่านะครับแล้วก็บางทีถ้าเกิดว่าเราเรียนรู้ภาษามือไว้บ้างก็ดีเผื่อจะมีโอกาส ได้ใช้แล้วก็ได้ลองกับคนผู้พิการดูครับผม
พูดแบบนี้เนี่ยเจ้าจ๋าอยากจะบอกว่าคุณอ๋อมเนี่ยนะคะทำภาษามือเป็นด้วย
ฝึกมาแล้วครับฝึกมาแล้วฝึกมาแล้ว
ฝึกมาแล้ว อยากจะให้คุณอ๋อมโชว์นิดนึงว่าภาษามือเนี่ยคืออะไร
อ่ะ
ค่ะ ขอบคุณน้องปูมากค่ะ นี่คืออะไรคะ
แปลว่า
แปลว่าอะไรคะ
ใครรู้บ้างครับ แปลว่าความห่วงใยครับผม
นี่ ทำทุกวันเลยอะ
<laughs>
ทำความห่วงใยทุกวันเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะต่อมาที่นางงาม
ครับผมขอบคุณครับ